สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาลำเภาตะลุวันพาเพื่อนมาแล้วพี่น้อง มาคลิปนี้ อีกหนึ่งคลิปตอนนี้ทีมงานเขา ทีมตัดเขากำลังขอนเข่าขอนเข่าแล้วพี่น้อง แม่ไร กับนำเขาทั้งเจอเคี้ย เคี้ยในจากน้อย ตอนนี้ขอนเขาแล้วขอนเขาแล้วเดี๋ยวอีก สุดท้ายแล้ว อีกน้อยหนึง ยุ่มกันเขาก็สิแล้วดอกพี่น้อง ยุ่มเขายุ่มเขาแต่ว่าทีมอู่เขานี่มันเป็นหยังคือจังแล้วว่าเป็นแท้ หือ ทีมอู่นี่ ปะตัว โอ้เป็นตาอู่อยู่ดอกค่ะว่าสัน
มันหนูนี่มันไม่
ไม่บ่
มันตีเงินอยู่มันไม่จัง
เจ้างานด้วย
ไม่นะ
ไม่บ่ยาวปานนั้น
ไม่บ่
โอ้
ไม่ละ
เป็นไง
ไม่ฮอดพุ่น
ปลาตัว
ตื่นบ่
ปลาตัว ปลาตัวหนูติหนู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 โอ้โห หนู
วุด
เอา มันเป็นตาอู่อยู่ดอกเถ้าแก่ลงมือเองบาดนี่
นี่นี่นี่มันจะขึ้นมา
อย่าไป
เถ้าแก่ลงมือเองเถ้าแก่ลงมือเอง
เห็นตามันอยู่นี่ไหมนี่ตามัน นั่นนี่มันตีอยู่ ขอยันไม่
แก่ลงมือเองพี่น้อง
มาเลย
คลิปนี้คลิปนี้
เบิ่งมันไหม
โอ้ เอา เอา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  ว่ามัน คนงานอู่บ่แมน ทั้งเฒ่าแก่หน่อยทั้งเฒ่าแก่ใหญ่ มาลงมือเองเลยงานนี่เฮ้ย เอา โดดโดดโดด
เอาละปลาหกเด้
หือ โอ้ทุ
ลักปลาผู้เดียวสั่น
เฉพาะคนนั้นมาหาเขาเขาเรียน
อืมเฮ็ดซีรีส์แล้ววะ
เรียนนี้เนาะ
เห็นคนเหรอ
เห็นปะ
อืมบ่จริงเลย
เนี่ยมันนึงแล่นออกมา
บัวเลย
ทำหน้าข่อยสิ
นี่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 
เขาก็ไปแย่ทั้งคน
โอ้ โถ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  เอาสู้สู้สู้
เอออุดอุดอุดมันพุ่ง
เห็นไม่ถึงพอ
จ้ะเห็นพ่อเจ้าอยู่นั่นดิ
กัน กำลังปรึกษากันอยู่ระวังสิอุดหรือสิกวนมาสั่น
เห็นตัวแล้วแต่ว่าทางเดินมาไกลแท้ เอาจังซี่ซะ
ยังไง
ขามันอยู่นี่แหละมันขึ้นมาเอง
มันต้อง
มันสิออกแล้วอันนี้นี่นี่มันสิออกแล้วเนี่ย มันติงแล้ว
อย่าไปบังบังมันแม่มันบ่ออกเด้
เอาจะเอามาให้มันไล่ได้ไล่ติ
เออมันออกแล้ว
มันบ่ออกเด้
นั่นติง
มันไหลทั้งนอก
อย่าปากอย่าปาก
ลาแต่ทั้งปลาพุ่นน่ะดีๆ
อยู่ในของอ้อยเนี่ยมันสิไปไส ออกมา
โอ้ยมันจะมันล่วงกับปลาพุ่นแล้ว
เปลี่ยนตัวแน่
คนน้ำบ่มีตัวเดียวได้ข่อยว่า
รุ่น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 มารุ่นคักรุ่นแน่แต่ มารุ่นคักรุ่นแน่แต่ โดดขึ้นมาแล้วองหนึ่ง
นี่นี่ ขึ้นแล้ว
จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
เก้าตันอีกเป็นไงใช่
ก้าวตันแล้วก้าวตัน ไอ้ เอาตันเอาเท่าแก่ เท่าแก่หน่อยเท่าแก่ใหญ่พี่น้องลุยน้ำกันเลย คลิปนี้ลุยน้ำกันเลยเอาก้าวตาล ก้าวตาลแล้วบ้านนี้ เห็นตัวเราแล่นลุกเขาพี่ว่าหัน อืม
ไม่ใช่ บอกว่าออก
เอาแต่ละสปีริตเนาะเราเห็นมันข่อยข่อยก็คุบ
โจ้ละ
อดบ่ได้เห็นบ่ ก็หลงไงไหมเนาะเท่าแก่ผู้ใหญ่ไหม ลง บ่ล้ม
เฮาทอบาดเทียม
แก่แก่น้ำยึดติกพี่จังก็หลาย
เรื่องเฮาก้นไปทอบาดเทียมนี่เจาะข้างเจาะไป
เฮ้ยเขาเจ้าเลยสิว่ามันผ่านเฮ็ดหยังเนาะว่ามันอันสมกลนี่คันมันบ่ได้คันได้บ่ถึงสามตัวนี่ขาดทุนนี่นี่
เอาได้เลยเจ็ดเจ็ดมาสองมือแล้ว
โอ้โอ้ยออก
เจ็ดเจ็ดมาได้อีกเจ็ดตัวนี่คือเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเลยอุปาทั่ว
ตอนนี้ได้แล้วเจ็ดเจ็ดได้สอง
เออได้สองเจ็ดแล้ว
สองเจ็ดแล้ว
เออ
เลข
เลข
ว่านกับเจ็ดมื่อนี้กับเจ็ด
โอ้
บาทนี้ เมื่อนี้สิที่ยังกับเจ็ดอีกคือเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอา เหงาโอ้ ปานเนี่ยก้าวต้านนะ ทั้งมวนทั้งทั้งเมื่อยทั้งมวน เอาบักยกกันร้อนละบาดนี่ บ่ยอมออกอีหลีอ่ะ แง่ไรดากออกมาเลย
ไปเลยมาไปแบบสมัครจงสมัครไม่ไป
ขุดไปแง่ไปขุดไปแง่ไป เอา ลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเฒ่าแก่โซโล่เอง ไอ้ผู้ปั๊บเฒ่าแก่น้อยยังเป็นผู้คนขุด
เอาขุดเอาบ่เหนียว
คนหั่งมันติน่ะ
แม่นได้เป็นตันบ่ได้น่ะ
ไม่ยังอ่ะยุ่ยๆอยู่นี่
มันหยุดรถ
เฮ้
ยุดยุดอีหลียุดยุดอีหลี
เออยุ่ยๆอีหลี
ยุดยุดอีหลี
เอายังอัดไว้เนี่ยมันจิ
ไปเลยมั้ย
มันจะบ่แรงเขาป้าติ
มันจะไปใครอยู่นี่
แรงเขาป้า
กระลัดก้อนตัว
โอ้มันแล่นลัดท่านบ่ล่ะ เอ้า
คือหูว่าหันใครอยู่เนี่ย
เออ
เนาะไปพองเดียวไหม
แย่งกัน
ดึงเอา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 อยู่เลี้ยงกันเลยเนี่ยนี่
อืม
แหงน้ำไปให้ตัวใหญ่
อัน อันอันดึงไว้สองหาง <laughs> ดึงไว้สองหางสามหาง
อืม
หอดดี
อืมหวาน ถอยถอยลูกถอยถอยลูกถอย
ๆแล้วพวกเอาไปทุกคน
อ่ะไป ไปแล้วคุณพี่น้องอีเฒ่าจะไปแล้ว
ไปแล้ว
เขาก็ใส่หลายแล้วป่ะ
อีเท่าขึ้นไป
แปดสิบเก้า
หนัก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วอีเท่าไปแล้ว
ไปแล้วพุ่นพญาแดไปแล้วพุ่น <laughs> พญาแดไปแล้วพุ่น
เอาพอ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 ตักใส่
ไปแล้วนะครับพี่น้องใกล้จะได้แล้วล่ะพี่น้องนะครับรอๆนี่ โอ้โทรศัพท์คือห่อนแห้งจังนะนะครับ
โอ้ต่อไปทุก
ปิดซะก่อน
นะครับ ดรอปไปจักหน่อยก่อนมันร้อนอ๋อ สาวต่อละพี่น้อง
เออบังไว้บังไว้
นะครับเอ้า
นั่นนะ
โทรศัพท์ก็ห่อนเพราะโทรศัพท์พี่น้อง
โอ้ตัวรถอันสุดตัวหัวเย็นมือเลย
ตัวเรียนต้องไปแหนเพียงพอแล้ว
โอ้ไปทั้งพุ่นกับแม่นติ
อ๋อพระพุทธแม่นดีกว่านะ โอ้ยเมื่อกี้หลายทางแยกแท้แต่พอไม่เงี้ยด่ามันหันบ่ออก เอา ลองเบิ่งดู
แสดงหลบกลับขึ้นไปที่นี่มองนี่
อืม โอ้ทุ่มทุนขนาดนี้จก
เออสักคนตอนนี้
อืม
คนหน่อยๆนึงดอกแหนบ ไม่ต้องหันหัดตัว
ไม่เงี้ยหันบ่พอ
นี่อยู่เด้อ
ไม่มันโอ้หัง
เฮ้ยห่อหั่งแล้วห่อหั่งแล้ว
ตัว
โอ้เอวโอ้เอว
หัง บ่ได้
เออมันเอา
ลูกน้อยดอกนี่
เอาใบอ้อยโอ้มีแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ละบาดนี่
เออ แต่ว่า จักแล้ว
ยังวะบ่แม่นโอ้ยยอดเจ้โอ้
เอาละมึงนี่กันละ
เออน้ำพวกนี้ เอ้ย
เอาเนี้ยเงี้ยเงี้ยคนนี้
เอาเนี่ยแง่มาดู
เอาพูดเลยก่อน
เอาไม่กระเสียจะได้เด้อปุ๊บปั๊บ เอาน้ำหูนี่ก่อน ครับ
เงี้ยพอบ่
พออยู่ลูกเอามาเลย อันนี้นะอันนี้เด้อ เอาเอาไม่มาแง่แล้วบัดนี้ แง่หลากมันเลยแง่หลากมันเลยเอาบัดนี้เฒ่าแก่ผู้หญิงกับมาน้ำกันบัดนี้
เออละเอานอนๆนั่นละจะโง่ได้
ไม่พ่อนั่งขวาไว้เด้อจ้า
พุ่นเด้
เออ
ออกยอดมันอยู่หันละ ยอดนี่
แต่ซุ่มอยู่หันละข่อยบ่เสียอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ อันบักยอดอยู่หันเดียวก็ซุ่มอยู่หันละข่อยบ่เสียอยู่เดี๋ยวนี้
เอามาลูกเอามาเอา หักไปแง่ไล่ดากช่วยกันเบิ่ง เอาพี่น้องแต่ว่าเห็นโตแล้ว
หัวแดงกันไหม
ครับ
บ้านอยู่นี่
โอ้มันเหนียว
โอ้
โอ้ยไม่ไม่แห้ง
คือมันโอ้อันที่เอาขามหวานมาส่งกันนั่นติ
นี่ครับเห็นโตแล้วแต่ว่ายังว่าท่านได้ได้อยู่
ปล่อยออกไปเลยนะ ปล่อยรถปล่อยนั่นนี่
เออปล่อยออกกันเด้
ว่าระวังเด้อบาดนี่ปล่อยออกแล้วบาดนี่ปล่อย
ปล่อยออกเลยเด้อมันบ่ได้ตันเด้อบาดนี้เด้
ปล่อยออกไง
เออ
เห็นโตลบขึ้นกลับเข้าไป
พวกนี้เป็นหนูใหญ่ตัวนี้
ตัวโตตัวใหญ่เติบไปได้บ่หัน
ทำฟ้ามือเลย
เออโอ้โห
ใช่ใช่
น่ะอันนี้หนาไม่ร้อยได้ไปแล้วร้อยนึงหนาพญามาศดิ หนาพญามาศน่ะ
แล่นในหนัง
สองป่วย
ว่าแล้วยังไงเรารุ่นเนาะ
เพื่อความ
รุ่นรุ่นรุ่น
ขัน
พอแล้วบ่หันพ่อหั่งแล้วแต่เก่าขันพ่อหั่งบ่โดน ตัวสั้นโอ้ถือยังเหือบาดนี่ หินติ
ว่าได้ถึกหนูดอกก็ถึกหนูบ่ดังควกจังซี่ดอก
เอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นน้ำกันไปนะครับ
เอิ้นว่าถึก
ช่วงนาทีกำลังระทึกใจพี่น้องนะครับ เฮ้ยไม่ยังน่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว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 ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
บอกเลยนะดูมัน
ให้ดูมันเอา
กีฬาทันที
เอาอย่าออกไกลได้ไหมล่ะบ่ออกกันได้ ว่า
ไม่เขาป้า
เข้าไปแน่นี่ก็นั่นท่านต้นนี่ในกล่องอ้อยนี่
อย่ามารวมมาปลาสิเดี๋ยว
ย่านหนูกัด
ติงน้ำแนบน้ำแนบแล้ว
ไม่ติ้งนะพี่น้อง
จะบอกได้ว่ามีตัวเดียว
ว่างั้นแหละ เอา
ไปดังไฟจะมาหมด
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบช่วงหน้าที่ก็ <laughs> ใจ มืออาชีพแท้พี่น้องกับแก วิ่งได้นาย
สองตัวอยู่
ฮะ
ตรงนี้สองตัวอยู่
ต้องมีสองว่าซั่นเอาต้องมีสอง ลองมึงต้อง
เครื่องมีจักตัวป่ะนี่
จังวะมันได้เห็นอยู่
คือว่านี่มันรอดเลยนี่ถ้าขุดมันหมดรอด
อัดไปทุกคน
จับหางดึงเนื้อจังได้
เนาะมันจังได้รุ่นนั่นน่ะสิถูกต่อย
มันต้องให้เฒ่าแก่จับหางดึง
เออ เอารุ่นน้ำกันมาทั้งพ่อทั้งแม่ โอ้ ที่บ่ได้ออกรถแม่โคมานำมาเนาะบาดนี่
เอาพญามาตึกเลขก่อน
โอ้เตโอ้อันนี้นี่นี่นี่
พญามาตึกเลขแล้วสิออกรถแม่โคไปแต่ขุดหนูซั่น
โตเกียวเดี๋ยวได้เลยทีเดียว
เอาลองเบิ่งบาดนี่ เอา ได้แล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว ได้รุ่นอีกแล้วได้รุ่นอีกแล้ว โอ้มันสู่คู่
โอ้มันคู่ดอกเขาแก
เฒ่าแก่ติโอ้สู่เฒ่าแก่สู่เฒ่าแก่ เอาไอ้ปุ๊บปั๊บเอาออกมาแล้วอึดอึด
โอ้หางอ่ะ
หมักไงเลย ปื้อได้มาแล้ว เป็นไง ได้มาแล้ว
โอ้ระวังเด้อเขียวอ่ะ
แต่ตัว
กัดกันได้
แม่แล้วไปจับจังซั่นเนาะ
ตัดเตะใส่ปากมันเนาะ
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวติ ยังอีกตัวนึง อีกตัวนึงอีกตัวนึงเลยเนาะ
น้อย
มีตัวเดียว
โบอยู่
หนูตัวเดียว
ได้ตัวนึงตัวบักไง เอ้ยเอาขอบคุณ
อย่าเมื่อมันหนีไว้มันนึงหัน
เดี๋ยวโมเมนต์นี้เอาขอบคุณทุกคนขอบคุณเฒ่าแก่เสียกิ้วเจ๊สายพ่อใหญ่มาดพ่อใหญ่สายเฒ่าแก่น้อยผู้ปั๊บไม่ใหญ่เผาสร้างสีสันให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคนปฏิญาลูกไผ่ไข่เจี๊ยบพ่อกันไม่คลิปนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ